จุงกาแมวบองโปนเรื่อยๆ เนี่ยนะครับ ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนทุกๆ ท่านนะครับ ที่รับชมนะครับ วันนี้ก็พบกับทิดเพลินหรือว่าป้าแดงเพลินช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็พาทุกคนมากินมื้อค่ำอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีนะครับ หอยแมลงภู่นะครับ นะ หอยแมลงภู่มาจากตลาดนะครับนะ กินแกล้มกับผักนะครับ ก็จะมีผักสลัดนะครับ ผักสลัดแตงกวานะครับ กระเทียมโทนดองนะครับ แล้วก็มีนี้ด้วยนะครับ มะขามอ่อนนะครับ ทุกคนว่า เอ๊ะ ทำไมต้องกินกับมะขามอ่อน มะขามอ่อนเนี่ยเด็ดนะครับ เรียกน้ำลายได้สุดยอดนะครับ แล้วก็มีพริกนะครับ ลูกโดดนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ฝีมือคุณยายปรุงให้นะครับ ก็เดี๋ยวมาจวดด้วยกันนะครับ แล้วก็มีขนมจีนด้วยนะครับ ขนมจีนแกล้มกับหอยแมลงภู่นะครับ ก็ อ่ะ ลงมือเลยดีกว่าเนาะ จัดเลยนะครับ จวดๆ เลยนะครับ ก็ฝากเป็นห่วงเป็นใยนะครับ พ่อแม่พี่น้องบางพื้นที่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้วนะครับ ก็เกี่ยวข้าวหน้าหนาวเริ่มมาแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีหน้าหนาวมาเนี่ย ปลายฝนต้นหนาวเนี่ย บางทีถ้าผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ สุขภาพไม่ค่อยดีก็อาจจะเจ็บป่วย เจ็บไข้ได้ป่วยได้นะครับ ก็ฝากดูแลเรื่องสุขภาพด้วยนะครับ ครับ จวดๆ แตงกวาก่อนนะครับ น้ำจิ้มเด็ดมาก สุดยอด หอยแมลงภู่ครับ ใส่กับขนมจีนนะครับ ยอด มะขามเรียกน้ำลายหน่อยนะครับ อร่อย อร่อยครับ មកเด้อ แม่បងប្អូនเด้อ ស្រុកឯងเด้อ ហូបបាយផងគ្នាเด้อ <laughs> มาเด้อทุกคน ทานข้าวด้วยกันครับ หอยแมลงภู่ กินแกล้มกับขนมจีน ว้า อู้ เด็ดมาก นี่ตัวใหญ่ครับ หอยแมลงภู่ตัวใหญ่ ขนมจีนนะครับ น้ำยากะทิ ผักสลัดครับ เปรี้ยว ลูกโดดหน่อย ว้า เผ็ด ยอดเยี่ยม อร่อยครับ อร่อยมาก เผ็ดด้วย ว้าสุดยอด อร่อย ว้า บ้า อร่อย อันนี้หอยแมลงภู่1 กิโลนะครับ กินคนเดียวจะหมดไหมเนี่ย ความเผ็ด ความร้อน เหงื่อเริ่มมาแล้ว ทั้งเผ็ด อร่อย ว้า หอยแมลงภู่ จวดๆครับ จะสู้ไม่สู้ สู้ให้หมดไหม เผ็ดครับ เผ็ดมาก เผ็ดเผ็ดเผ็ด ว้าสุดยอด ว้าย สุดยอด ก็
นี่ไงไอ้มั้ย
ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ทิดเพลินก็ขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจ วันนี้เผ็ดมากหอยแมงภู่ หอยแมงภู่1 กิโลนะครับ จะหมดไหม ผักแก้มเต็มถาดว้า เผ็ดร้อน เหงื่อเต็มหน้าเลย ว้า น้ำจิ้มเผ็ดๆสุดยอด ว้า ก็ คงไม่หมดนะครับก็ เหลือนิดหน่อย ไม่ไหวจริงๆอิ่มด้วย เผ็ดด้วย ร้อนด้วย ก็ อิ่มพอดี ยังเหลืออีกนิดหน่อยนะครับก็ ทานน้ำหน่อย อันนี้ก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับ ก็พอดีว่า <laughs> ที่บ้านกินน้ำดื่มยี่ห้อนี้ เผ็ด อู้ เผ็ดมาก ก็ถ้าชอบกินเผ็ดกินแซ่บกินนัว แซ่บๆ แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทิดเพลินหรือว่าป้าแดงเพลินด้วยครับ วันนี้ก็คงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวก็ค่อยเจอกันใน EP หน้า คลิปต่อๆ ไปนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนนะครับ จุงกะแมววองโปรเรื่อนเรือนคะเนีย ออกุลกรุ๊ปกรุ๊ปคะเนีย ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คน ขอบคุณทุกๆ ท่านครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ